เปิดหนังสือธรรมบทภาคที่หนึ่งแปลประโยคเก่ง เรื่องจักขุปาลเถระ หน้าแปด ตั้งแต่เถรัสสะนิทังอโนกมันตัสสะเป็นต้นไป เถรัสสะเมื่อพระเถระอโนกมันตัสสะไม่ก้าวลงอยู่นิทางสู่ความหลับ ปัทมมาเสครั้นเมื่อเดือนที่หนึ่ง อติกันเตก้าวล่วงแล้ว อคิโรโคอันว่าโรคในในตา อุปัชชิเกิดขึ้นแล้ว ทาราอันว่าสายน้ำทั้งหลายปักขรันติย่อมไหลออก อักขีหิจากในตาทั้งหลาย ชิทธคตโตอุทกธาราปักขรันติโยวิยะ วิยะราวกะ อุทกธาราอันว่าสายแห่งน้ำทั้งหลาย ปักขรันติโยไหลออกอยู่ ชิทธคตโตจากหม้ออันทลุ ชิทธคตโตอุทกธาราปักขรันติโยวิยะ ราวกะอันว่าสายน้ำทั้งหลายไหลออกอยู่จากหม้ออันทลุ โสเถโรอันว่าพระเถระนั้นกัตตวากระทำแล้วสมณธรรมังซึ่งสมณธรรม สัพพรติงตลอดราตรีทั้งปวงปวิสิตวาเข้าไปแล้วคับพังสู่ห้อง อรุณคมเนในการอันเป็นที่ขึ้นไปแห่งอรุณ นิสีธินั่งแล้ว ภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายคันตวาไปแล้ว สันติกังสู่สำนัก เถรัสสะของพระเถระ ภิกขาจารเวลายะ ในเวลาอันเป็นที่เที่ยวไปเพื่อภิกษา อาหังสุกล่าวแล้วอิติว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ อายังเวลาอันว่าเวลานี้ภิกขาจารเวลาเป็นเวลาอันเป็นที่เที่ยวไปเพื่อภิกษา โหติย่อมเป็นอิติดังนี้ โสเถโรอันว่าพระเถระนั้น วัตวากล่าวแล้วอิติว่า อาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย เตนะหิถ้าอย่างนั้น ตุ้มเหอันว่าท่านทั้งหลายคันหัตถะจงถือเอา ปัตตจีวรังซึ่งบาทและจีวรอิติดังนี้ ภิกขุงยังภิกษุ คาหาเปตวาให้ถือเอาแล้วปัตตจีวรังซึ่งบาทและจีวรอัตโนของตน นิคมิออกไปแล้ว ภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายทิสวาเห็นแล้วอักขีซึ่งในตาทั้งหลายตัสสะเถรัสสะของพระเถระนั้น ปักขรันเตอันไหลออกอยู่ ปุจฉิงสุถามแล้วอิติว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญเอตังการนังอันว่าเหตุนั่นกิ่งอะไรอิติดังนี้ โสเถโรอันว่าพระเถระนั้น อาหะกล่าวแล้วอิติว่า อาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย วาตาอันว่าลมทั้งหลาย วิชันติย่อมเสียดแทงอักขีซึ่งในตาทั้งหลาย เมของเราอิติดังนี้ เตภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุกล่าวแล้วอิติว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ มะยังอันว่าเราทั้งหลาย เวชเชนะปวาริตาเป็นผู้อันหมอปวารณาแล้วเวชเชนะปวาริตาปวาริตาเป็นผู้เวชเชนะอันหมอปวาริตาปวารณาแล้วอัมหะย่อมเป็นนนุมิใช่หรือมะยังอันว่าเราทั้งหลายกถายามะพึงบอกตัสสะเวชสะแก่หมอนั้นอิติดังนี้ โสเถโรอันว่าพระเถระนั้นอาหะกล่าวแล้วอิติว่า อาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุ ตุมเหหิวุตตวจนัง ขีดวจนังอันว่าคำตุมเหหิอันท่านทั้งหลายวุตตะขีดกล่าวแล้วสาธุเป็นคำยังประโยชน์ให้สำเร็จโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ เตภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น กัทยิงสุบอกแล้วเวชสะแก่หมอ โสเวชโชอันว่าหมอนั้นปจิตวาหุงแล้วเตลังซึ่งน้ำมัน เปเสสิส่งไปแล้ว เทโรอันว่าพระเถระอาสินจันโตเมื่อหยอดเตลังซึ่งน้ำมัน นิสินโกผู้นั่งแล้ววะเทียวอาสินจิตวาหยอดแล้วนาสายะโดยจมูกปาวิสิได้เข้าไปแล้วอันโตคามังสู่ภายในแห่งบ้าน เวชโชอันว่าหมอทิสวาเห็นแล้วอาหากล่าวแล้วอิติว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญกิระได้ยินว่า วาโตอันว่าลมวิชติย่อมเสียดแทงอักขีซึ่งในตาทั้งหลายอายสะของพระคุณเจ้าหรืออิติดังนี้ โสเถโรอันว่าพระเถระนั้นอาหากล่าวแล้วอิติว่า อุปาสกะดูก่อนอุบาสกอามะเออเอวังอันว่าอย่างนั้นอิติดังนี้ เวชโชอันว่าหมออาหากล่าวแล้วอิติว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญเตลังอันว่าน้ำมันมายาอันกระผมปจิตวาหุงแล้วเปสิตังส่งไปแล้วตังเตลังอันว่าน้ำมันนั้นโวอันท่านทั้งหลายอาสิตังหยอดแล้วนาสายะโดยจมูกหรืออิติดังนี้ โสเถโรอันว่าพระเถระนั้นอาหะกล่าวแล้วอิติว่า อุปาสกะดูก่อนอุบาสกอามะเออเอวังอันว่าอย่างนั้นอิติดังนี้โสเวชโชอันว่าหมอนั้นอาหะกล่าวแล้วอิติว่าอิทานิในการนี้อักขิยุคังอันว่าคู่แห่งในตากีที่สังเป็นเช่นไร โหติย่อมเป็นอิติดังนี้ โสเถโรอันว่าพระเถระนั้นอาหะกล่าวแล้วอิติว่าอุปาสกะดูก่อนอุบาสก วาโตอันว่าลมรุชติเสียดแทงอยู่เอวะนั่นเทียวอิติดังนี้ เวชโชอันว่าหมอจินเตตวาคิดแล้วอิติว่าเตลังอันว่าน้ำมันมยาอันเราปหิตังส่งไปแล้ว โรคัสสะวูปสมนัตถังวูปสมนัตถังเพื่ออันโรคัสสะยังโรควูปสมนัตถังให้เข้าไปสงบวิเศษ เอกวาเรนะโดยวาระหนึ่งเอวะนั่นเทียว โรโคอันว่าโรคณวูปสันโตไม่เข้าไปสงบวิเศษแล้ว กิงนุโขเพราะเหตุไรหนอแลอิติดังนี้ ปุชิถามแล้วอิติว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญเตลังอันว่าน้ำมันโวอันท่านทั้งหลาย นิสีทิตวานั่งแล้วอาสิตังหยอดแล้วกิงหรือ อุทาหุหรือว่าเตลังอันว่าน้ำมันโวอันท่านทั้งหลายนิปชิตวานอนแล้วอาสิตังหยอดแล้วอิติดังนี้ เถโรอันว่าพระเถระตุนหีเป็นผู้นิ่งอโหสิได้เป็นแล้ว เวเชนะปุณปุนางปุชยมาโนปิ ปุชยมาโนปิแม้ผู้เวเชนะอันหมอปุชยมาโนถามอยู่ปุณปุนางบ่อยๆนักกเถสิไม่บอกแล้ว โสเวชโชอันว่าหมอนั้นจินเตตวาคิดแล้วอิติว่าอาหังอันว่าเราคันตวาไปแล้ววิหารังสู่วิหาร โอโลเกสามิจักตรวจดูวสนัฏฐานังซึ่งที่อันเป็นที่อยู่อิติดังนี้ วัตวากล่าวแล้วอิติว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญเตนะหิถ้าอย่างนั้นตุ้มเหอันว่าท่านทั้งหลายคัจฉทะจงไปเถิดอิติดังนี้ วิสัชเชตวาสละแล้วเถรังซึ่งพระเถระคันตวาไปแล้ววิหารังสู่วิหาร โอโลเกนโตตรวจดูอยู่วสนัฏฐานังซึ่งที่อันเป็นที่อยู่เถระสะของพระเถระ ทิสวาเห็นแล้วจังกัมมนะนิสีธนัฏฐานัง ซึ่งที่อันเป็นที่จงกรมและที่อันเป็นที่นั่งเอวะนั่นเทียว อทิสวาไม่เห็นแล้วสยนัฏฐานังซึ่งที่อันเป็นที่นอน ปุจฉิถามแล้วอิติว่า ภันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญเตลังอันว่าน้ำมันโวอันท่านทั้งหลาย นิสินเนหิผู้นั่งแล้วอาสิตังหยอดแล้วกิงหรือ อุทาหุหรือว่าเตลังอันว่าน้ำมันโวอันท่านทั้งหลายนิปันเนหิผู้นอนแล้วอาสิตังหยอดแล้วอิติดังนี้ เถโรอันว่าพระเถระตุนหีเป็นผู้นิ่งอโหสิได้เป็นแล้ว เวชโชอันว่าหมอวัตวากล่าวแล้วอิติว่า ภันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายมาอกัตถะอย่าได้กระทำแล้วเอวังอย่างนี้ สมณธรรมโมนามะชื่ออันว่าสมณธรรม สรีเรครั้นเมื่อสรีระยาเป็นเตเป็นไปอยู่ ตุมเหหิอันท่านทั้งหลายสักกาอาจกาตุงเพื่ออันกระทำ ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายนิปัชชิตวาอาสินจทะขอจงนอนแล้วหยอดเถิดอิติดังนี้ ยาจิอ้อนวอนแล้วปุณปุนังบ่อยๆ เถโรอันว่าพระเถระอาหากล่าวแล้วอิติว่าอาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุ ตวังอันว่าท่านคัจฉะจงไป อหังอันว่าเรามันเตตวาปรึกษาแล้วชานิสามิจักรู้อิติดังนี้